จิน ทุกอย่างที่พ่อทำ พ่อทำเพื่อปกป้องลูก บอกสิว่าลูกเข้าใจ
หนูเข้าใจค่ะ
ให้เสียงภาษาไทยโดย LoserStudio
อยากไปจากนี่ไหม
เหลือเพียงกำลังกบฏของเราเท่านั้นที่ต่อสู้กับพวกจักรวรรดิ เราคิดว่าเธออาจช่วยเราได้
คุณได้ติดต่อกับพ่อของคุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
นี่มันอะไรกัน
ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนสำคัญในการสร้างอาวุธมหาปลัยนั่น
ถ้าพ่อฉันเป็นคนสร้างมัน เราต้องหาตัวเขา
เอาล่ะ เราต้องใช้คนเท่าไหร่
พวกนั้นอยากรู้รหัสของยานครับท่าน
บอกว่า Rogue Rogue One
พลังที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ มันมากเกินจะหยั่งถึง
หากจักรวรรดิมีอาวุธที่ทรงพลังแบบนี้ เราจะเอาอะไรไปสู้
เรามีความหวัง ฝ่ายกบฏสร้างขึ้นมาเพราะความหวัง พวกมันไม่รู้ว่าเรามา
จดจำช่วงเวลานี้ไว้ พลังที่กล้าแกร่ง
สู้ให้เหมือนกับว่าเรามาเป็นร้อย
พวกเราจะสู้ และสู้ต่อไป เราเป็นกบฏไม่ใช่เหรอ
จงช่วยฝ่ายกบฏให้ได้ เพื่อพิทักษ์ความฝันของเรา
Rogue One A Star Wars Story สิบห้า ธันวาคมนี้รับชมพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์